ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายนะคะ เราต้องเตรียมความพร้อมก่อน ไม่ว่าจะเป็นการ warm up หรือการยืดเหยียดร่างกายกล้ามเนื้อนะคะ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ เราจะต้องเติมเรื่องของสารอาหารให้ครบถ้วนก่อนนะ ไม่งั้นนะคะ ร่างกายเราก็จะไม่มีแรงในการออกกำลังกายนะ แล้ววันนี้นะคะกิจก็จะมาด้วยสูตรแลคโตเวจี้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรยอดฮิตมากๆนะคะ เพราะอะไรลดพุงไวอิ่มนานถ่ายคล่องนะคะ เหมาะกับทุกคนเลยที่อยากจะลดพุงไวๆนะคะ ไปออกกำลังกายกิจจะกินตัวนี้ตลอดเนาะ เพราะว่าร่างกายก็จะได้สารอาหารครบถ้วนด้วยแล้วก็แคลอรี่ต่ำที่สำคัญคือไม่มีไขมันนะ เราก็จะเติมตัวนี้ไปนะคะ ก็คือสูตรนี้ก็คือ สอง ช้อนเนาะ พี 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 นะคะ ตัวนี้เป็นโปรตีนเสริมที่จะเพิ่มปริมาณโปรตีนในแก้วให้เยอะขึ้นนะ ตัวนี้เราก็เติมไป สอง ช้อนนะคะสอง Active Fiber นะคะ หรือว่าตัวใยอาหารนะ ตัวนี้ดีมากๆนะคะ เป็นทั้งใยอาหารที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะคะ เติมไป หนึ่ง ช้อนนะคะ จุลินทรีย์ดีนะคะ ก็คือตัวโปรไบโอติกตัวนี้นะคะ เก๋กินตลอดเลยนะ กินอะไรมันจะช่วยเรื่องของการดูดซึมสารอาหารให้ดีแบบมีประสิทธิภาพเลยนะคะ อ่ะ เราก็เติมไปนะ เติมไปเลย หนึ่งช้อนนะคะ ช้อนจิ๋วๆเนี่ยแหละ เสร็จแล้วนะคะ ช่วยเพิ่มการเผาผลาญด้วยชานะคะ ชาตัวนี้กินทุกวันนะคะ กินทุกวันเลยนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยเรื่องของการเพิ่มการเผาผลาญไขมันของเราให้ดีขึ้นนะ เราก็จะเหยาะไปนะคะ นิดหน่อยนะ อ่า เหยาะนะคะ ก็คือน้ำว่านหางจระเข้สกัดเข้มข้นตัวนี้นะคะ เติมก็คือใช้ฝาเนี่ยสามฝานะคะ แต่เก๋เนี่ยเติมตามตามมือเก๋เลย เพราะว่าเก๋กินจนชินแล้วนะคะ เก๋ก็จะเติมเข้าไปเลยนะ แบบนี้ แล้วก็ปิดฝานะคะ แล้วก็เตรียมเขย่าแค่นั้นเองนะคะ